Shall I compare to a summer day She's the sun, she's full of the gray Quench my thirst, she's my lemonade A summer day. Oh. สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนสัตว์กันแล้วนะคะวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปดูว่าสวนสัตว์ที่ออสเตรเลียเป็นยังไงนะคะเอาจริงๆต้องพูดว่าที่ซิดนีย์นะคะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในซิดนีย์เนาะเพราะว่าที่เมืองอื่นเขาก็มีสวนสัตว์เช่นกันนะคะโดยสวนสัตว์นี้นะคะชื่อว่าทาลองกานะคะเป็นสวนสัตว์ที่เปิดมานานกว่า100ปีแล้วนะเป็นสวนสัตว์ที่ใหญ่มากและก็วิวดีมากถ้าใครมาทเที่ยวซิดนีย์เราแนะนําว่า,วาควรมานะสนุกจริงๆเรา ภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างและทริป ส่วนสัตว์อันนี้นะคะคือเราเพิ่งได้กล้องอันใหม่มานะเป็นกล้องของ DJI Osmo Pocket 3นะคะก็เลยจะเอามาลองถ่ายบล็อกนี้ด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างโดยเมื่อกี้นะคะเราเข้ามาด้วยการสแกนนะเนื่องจากว่าเราอะจองออนไลน์มานะคะเราว่าซื้อออนไลน์ถูกกว่าเหมือนเราเห็นข้างหน้าเขาขายอยู่ที่ $51 ดอลลาร์นะแต่ถ้าเราซื้อในออนไลน์ $45 มัง้งถ้าจะไม่ผิดพอจ่ายไป2คนเป็นประมาณ91เหรียญน,นะคะ อันนี้เข้ามาอยู่ด้านในแล้วคนที่ต้อนรับเราคนแรกแล้วก็คือน้องคอลานะคะแต่มีอยู่ตัวเดียวนิ่งๆบนต้นไม้อยู่ตัวเดียว How <laughs> <Sleeping. S 1> <laughs> คือมีอยู่ตัวเดียวด้วยนะหาตัวอื่นไม่เจอเห็นตัวเดียวเกาะแล้วก็นอนแล้วก็เอาหน้าสุกกับต้นไม้อยู่ มาหาแม่แม่ช so ื่อกบไหนยะไว้ไหนยะกบฮันนี่ฟอน see was all over there กคือคแล้วก่อนเดินมาก็คือตุงต้ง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 ดังมาก I think they may. Hello, you mess with me, boy. You are the cause of all this stress. You bidden to Yes. Um, yeah. okay. we good? i've been thinking that we feel the same like this one girl got me falling with feelings i can't explain got me dancing kind of wish i knew her feelings too do i mention about this question did she drop out any clues i'm not feeling like she did if she did I might lose, lose my mind Maybe wasted all my time Trying to find where she could be Maybe cuddled in my arms now I don't know if she'd be down to stare stars now Maybe she'd be down to listen to my songs We could tell each other what we're feeling What we've always longed for จะกินใส่กับซอสมะเขืเทศเดี๋ยวเราจะลองซอสมะเขืเทศใส่ได้แล้วหิ่งโมงะ้ะโอเคท้องอิ่มแล้วเราก็ไปเดินกันต่อนะคราวนี้มาถึงโซนน้องหมีแล้วซึ่งน้องหมีเนี่ยเหมือนจะมีอยู่ตัวเดียว มองเข้าไปแล้วก็ไหนอ่ะไหนอ่ะอยู่ตรงไหนปรกนากฏนั่งนอนอยู่บนเปลจ้านอนแบบหมดอะไรตายอยากมากไม่อยากจะลงมาทําอะไรแล้วอะไรประมาณนี้นะเรียกก็ไม่ลงมาไม่สนใจไม่มีความเอนเตอร์เทนใดๆทั้งสิ้นจบจ้าและต่อมาเราก็ไปดูเสือกันต่อนะเขาก็ทําทางเข้าให้ดูเป็นแบบลีลับลีลับเป็นเหมือนเข้าไปในไทเกอร์วันอะไรแบบนี้นะ Hello. This is the captain. where are about to fly to a Set place for right in your position. Okay, it looks like a, a cliff, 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 cliff. cliff. So, We have a strong tailwind right. behind us. Meaning, a really, really fast flight now. Actually, we're flying over. Ah, uh, I think we got into this bit. Cook, cook, cook. you Understand me? กุ๊กกุ๊กกุ๊ก In Korean how? ก๊กี่แถวก๊กี่แถวก๊กี่แถวก๊กเท่านั้นก๊กกี่ตู้เอ็กกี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 ้สี Norway สีอะไรเอ็กกี้เอ็กกี้สีอะค่ะ และตรงนี้นะเขาก็มีป้ายเขียนว่าให้เราเข้าไปเหมือนสำวรวจอย่างนี้เราก็เลยเดินเข้าไปนะแล้วก็คิดว่าจะเข้าไปเจอเสืออีกปรากฏว่ามันก็แค่ทําให้เราเดินเข้าไปเป็นสะพานแล้วก็เดินออกกลับออกมาทางเดิมคือกว่าจะได้เจอเสือนี้ยากมากนะเเดินทำไมเนี่ยนีว่าจะแบบว่าเป็นทางที่เดินเข้าไปหาเสือเป้าจา้ะเดินกลับมาปุ๊บเป็นทางเดิมเมื่อกี้ก็เชัวเว และแล้วในะที่สุดเราก็เจอเสือแล้วไม่อยากจะบอกว่าตอนเดินเข้ามาคือตกใจมากที่แบบเงยหน้าขึ้นไปเห็นแล้วแบอโอ้ยตัวใหญ่มากแนละ้วนอนอยู่บนนั้นอะยะแล้วเขาก็ทําเป็นลดเข้าไปแบบนี้นะเฮ้ยเราว่าเขาทําดีมากนะไม่ได้แบบเป็นบล็อกๆอ,กอกะไรอย่างเงี้ย พยายมแล้วแล้ดูเสือนอนอยู่บนอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากเลย พอตอน11โมงนะเราก็รีบเดินมาดูโชว์แมวน้ำานะเพราะว่าเขาจะมีเป็นช่วงๆเขาจะมีประมาณ11โมงแล้วก็น่าจะเป็นบ,บ่ายโมงกันเลยเขาน่าจะมี3รอบถ้าเราจำไม่ผิดนะก็เลยรีบเดินมานั่งดูกันซึ่งแดดร้อนมากแต่ก็คือก็สนุกอะ่ะเราชอบโชว์แมวน้ำมากเลยอะรอบหน้าน่าจะต้องไปอควเรียมแหละตอนนี้จะเป็นตัวเล็กโชว์ก่อนนะแล้วนะเดี๋ยวเขาก็จะมีใหญ่ขึ้นนี่ใหญ่มาแล้ว quiet at Bach. now we teach our singer, that was pretty impressive but let's check in with diego diego was that loud enough for you <laughs> <laughs> that was a no but i want to try again and this time how about we throw our hands up in the air and give it a little bit more energy all right are we ready one two three oh yeah, <laughs> <laughs> I did say before he is on track to being on one of our largest seals uh, and a little <laughs> oh Well done Kingo, he's done an awesome job hey! say farewell. Go, go. So Murphy, are we joining the zap? If he's barking in the battery, here he comes out with Keeper Hands. Let's make him feel welcome. Uh. Hey. โนอ้โมเป๊ะสันของคับ Like which one do you like ไ e a l So f a ซ Seal Yeah Not tiger จอม p i n g t ก g ตกใจตกใจใหญ่มาก

I'm tired of this place, I'm here.

啊。Uh. <The helicopter. S 1> เห็นอันหนึง่งแบบว่าจะจะเค็มว่าไทยอย่างเดียวก็ไม่ได้นะเพราะมันก็เอเชียเนี่ยแต่ก็ให้ฟิลมเมืองไทยนะ <c oughs> สาราค่ะ,สา,าคะสาราการสุนสัตว์ <c oughs> เออฉันชอบพันปีนเขาจังเลย <c oughs> นี่เป็นอูดบุอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอารับเลย จับกินดีกว่าแบบเกี้ยโอ้เด็กชายที่กลัวมแมลงเป็นคนไทยจับกินละ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้เราเดินมากี่ชั่วโมงแล้วแต่คือจริงๆมันมีอะไรให้ดูอีกเยอะมากนะแต่ว่ามันจะเยอะเกินไปยาวเกินไปมันจะมีพวกมแมลงมีพวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะซึ่งเขาทำดีมากนะเขาแบ่งทุกอย่างเป็นโซนดีมากเลยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ลงทั้งหมดเนาะเพราะว่าบางอันถ่ายมามันอยู่ในที่มืดมืดมันก็มองไม่เห็นนะนี่ก็เดินหาว่าเมื่อไรฉันจะไปเจอโซนจิงโจ้ให้แบบ ไปเล่นได้อะไรสักทีหรือไม่ก็มีโครา,านะแต่ก็ยังไปไม่ถึงค่ะตอนนี้ต้องผ่านด่านนกก่อนตรงนกเนี่ยเขาก็จะกั้นไว้นะไม่ให้นกมันออกไปได้นอกก็จะมีเหมือนที่กั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเปิดประตูเข้าเปิดประตูออกที่นี่เขาก็จะต้องแบบว่าปิดบานแรกก่อนถึงจะเปิดบานที่สองได้นะทศนศึกษาของเด็กชายวุ้ยจบแล้ว สนุกไหมคะสนุกครับคลคะคกับบ้านไหมับบ้านครับครับร้อนไหมร้อนครับและเขาก็มีกิจกรรมปีนต้นไม้ด้วยนะคะก็คือเหมือนเล่นลูกเสือบ้านเราแม้ปีนป่ายแล้วก็โหนสลิงอะไรอย่างงี้ค่ะน่าสนใจอยู่นะและแล้วเราก็มาถึงมีคาัาลาละคะ่ะ ซึ่งจะบอกว่าการมาดูสัตว์และามาดูหม,มีโครานะั้นเราต้องทำใจไว้อย่างหนึ่งว่าหมีโคราเป็นสัตว์ที่ไม่เอนเตอร์เทนใดๆทั้งสิ้นนางจะนอน oh like นางจะเอาหน้า <like. S 1> ซุกต้นไม้ <c oughs> นางจะแบบว่าไม่ได้หันมาอะไรใส่เราเท่าไหร่ไม่ได้เป็นสัตว์ที่เหมือนประมาณว่าเอนเตอร์เทนให้ผู้ชมอะไรแบบนี้นะคะ <are> และตรงนี้ก็จะเป็น จิงโจ้ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เจอจิงโจ้มาแล้วนะแต่ว่าจิงโจ้ที่นี่เขาจะไม่ได้ให้ให้อาหารได้นะไม่เหมือนอีกที่หนึ่งนะส่วนตรงนี้ก็ป๊อปปูลา่าขึ้นมาทันทีเพราะว่าตื่นนอนนะคะแล้วก็ลุกขึ้นมาปีนต้นไม้กระโดดโชว์เกาโชว์บ้างอะไรบ้างและตอนนี้ก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วเป็นจิงโจ้ที่เดินไปเดินมาแล้วก็เดินมาหาเราด้วยนะคะซึ่งน้องตัวนี้น่าจะเป็นจิงโจ้แดงนะถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าขนเขาออกสีแดงๆอยู่นะนี่เดินมาใกล้มากเลยแต่เดินมาใกล้แค่ไหนเราก็ไม่ได้กล้าเข้าไปเล่นด้วยเท่าไหร่นะเพราะเราก็กลัวว่าอยู่ๆเขาก็จะเอามือตะบบเราเหมือนกันนะเพราะว่าจิงโจ้เนี่ยไว้ใจไม่ได้นะทุกคนอยูยูอาจจะก,กระโดดทีเราก็ได้ใครจะไปรู้แต่น้องคนนี้เขาก็ดูแบบว่าคุ้นเคยกับคนนะเราคิดว่าเขาก็ไม่ได้จู่โจมอะไรเท่าไหร่เหมือนเขาน่าจะมองหาอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่พวกเรา ดูสัตว์จบแล้วนะคะก็แน่นอนเข้าร้านขายของฝากคา่ะของที่ระลึกแต่ว่าเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะของเขาน่ารักทัน้นลยนะตุ๊กตามีครบเกือบทุกอย่างเลยแหละเราว่าสัตว์แบบทุกชนิดมีให้หมดเลยชอบตัวไหนเป็นพิเศษเธอมาจัดได้เลยจ้าแต่เราก็อยากได้เหมือนกันนะแต่ก็รู้สึกว่าอืมอย่าเลยดีกว่าเพราะว่าเวลาที่ย้ายบ้านเนี่ยมันเรื่องใหญ่เนาะขนตุ๊กตาด้วยอะไรด้วยไม่ไหวหนักจริงๆที่นี่ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันจนเกือบจบแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามด้วยนะฝากกดเพิ่มด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะและคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนคอยมาดูกันนะคะขอบคุณค่ะ